สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ สวัสดีตอนเย็น วันนี้มีภารกิจ <laughs> เหมือนเดิม ใส่ บ่วงดักหนูครับ วันนี้ใช้ บ่วงซิ่งดีด เมื่อวานใช้ กับ กับฟ้าผ่าเนาะ กับฟ้าฟาด แต่ไม่ไม่ฟาดฟาว วันนี้มาลอง ซิ่งดีด ที่เรา แก้ไขเมื่อ คลิปก่อนๆ ของเก่ามาแก้ไขใหม่ ใส่ยางเรียบร้อย ประมาณยี่สิบหลังแล้วมั้งเนี่ยยี่สิบหลัง ว่าจะใส่หมายนี่แหละครับเนี่ย ทุ่งนาสีทองเนี่ย ข้าวออกรวงเริ่มจะสุกแล้ว ฝั่งนู้นสุกแล้ว หมายเก่า ที่เราเคยดักนะครับเอา กับฟ้าฟาด มาดักแล้วมัน ไม่ติดเนาะ ก็เลยเอาบ่วงมามาดีดเอา ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่าในทุ่งนา ทุ่งนานี่กันทุ่งนานาแหละครับ ว่าจะ มีทางวิ่งไหม จันเราก็ไม่ลั่น มายามจันด้วยอาศัยมายามจันด้วยดักหนูไปด้วย จันไม่ลั่น เมื่อเช้า ลั่นฟาว ลั่นแบบว่าปลากระดี ไป ไปชนเชือกแล้วมัน ลั่น <laughs> ก็เลย ไม่ได้ตัว ดูหลังนี้ หลังนี้ก็ไม่ลั่น แค่สองหลังเอง จันเรา จันดักปลา หาอยู่หากินแบบบ้านๆหาทุกอย่างที่กินได้นะ น้ำทุ่งนานี่เริ่มแห้งแล้วเนี่ย ไปตามครับเดี๋ยว ไปดักก่อนครับ ครับดักเสร็จแล้ว หนึ่งหลัง ดักตรงนี้ ทางนี้มานี่ ขวยมันอยู่ตรงนี้สองหลังอยู่นู่น มีหลายทาง นี่ ทางแยกไปนี่ ทางไปนี่ ทางนี้มันแยกไปนู่น ดักสามหลังบนโน้ ดูก่อน มีหลายทางอยู่ ไม่รู้มันจะวิ่งทางไหนแน่ นี่ทางนี้ทางนี้ ลองดูก่อนเนาะ ลองดูสองหลังเนาะ แยกไปนี้แยกไปนี้ สองหลังแรกแหกหมาน ว่าจะหมานไหมเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนครับ ใส่ให้มัน ถึงจุดนั้น แล้วก็ เดินดักไปเรื่อยครับ จนกว่าจะหมด ไป ตามครับ เดี๋ยวจะมายาม ตอนกลางคืนเนาะ มาฝั่งนี้ด้วยนี่มันข้ามมาฝั่งนี้ด้วยนี่ โอ้มันมีรูทางนี้ มันมีรูทางนี้ด้วยนี่ นี่ ดักตรงนี้หลังหนึ่งเนาะ แยกนี้ มันมีแยกทางแยกมานี่ ปิดไว้ <laughs> มันจะอยู่ไหมปิดไว้ ขวางทางไว้ให้มันออกไปทางนี้ นี่จะดักฝั่งนี้ก่อนเนาะ ครับดักแล้วครับ วิ่งไปนี่ ออกจากรูนี้ ไปนี้โดนแน่ๆดิ้นกระเดวกระเดว อ่านเกมดู <laughs> โอ้โหนก ไปขออนุญาตดักกันครับ เดี๋ยวมันจะค่ำ สี่โมงครึ่งแล้ว สิบหกนาฬิกาโอ้ สิบหกนาฬิกาห้าสิบแล้วครับดูดวงอาทิตย์ยังสูงอยู่เลยไป ดักไว้สามหลังเลยตรงนี้ครับผมดักเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ขณะนี้แล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบนาทีแล้วครับ หลังสุดท้ายอยู่นี่ ท้ายดังนี้ หลังนี้หลังนี้ครับ เดี๋ยวก็ ตอนเย็นตอนค่ำครับเมื่อตอนค่ำเราจะ มายามดูเนาะ ว่าจะมานไหม โอ้ตรงนี้มีขวยด้วยนี่ ย้ายมั้ง มีขวยด้วย โอ้โหมีทางไหมเนี่ย นี่มีขวยอยู่ครับ อือขวยหากินมา ไม่เห็นมีทาง ไม่เห็นมีทางเลย โอ้นี่ ทางอยู่นี่ เดี๋ยว ยายเอามาดักนี้ดู เนาะ ยายหนึ่งหลังเนาะ ยายหลังนี้ หลังนี้ หลังนี้มาดักนี้ เนาะ ครับมัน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  นี่แหละ ไป ตามครับเดี๋ยว ตอนค่ำเราจะมายามให้ดูเนาะ ว่าจะเด็ดจะมานขนาดไหน ทางมานี่ เราดักล็อกไว้นี่ มันมีขวยอยู่ตรงนี้ นี่ด้วย โอ้เกือบหายแว่น <laughs> เกือบแว่นตก แมลงตอนเย็นเยอะ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ขณะนี้ก็ สองทุ่มแล้วเนาะ สองทุ่มก็ มายามบ่วง บ่วงสิ่งดีดเราเนาะ ที่เราดักไว้ ว่าจะมานไหม โอ้ยุง จะมานไหมเนาะ ยามบ่วงสิ่งดีดเรา ไปตามเลยครับ มีหนูจะวิ่งบ่แถวนี้ นกนี่นะ โอ้โห นู่นนู่นโยก มีคัน คันดีดโยกแล้วโยกแล้ว โยกแล้ว <laughs> ติดแล้วครับ มีโยกแล้วครับ เป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่ โอ้โห แมงกะชอนร้องสนั่นเลย โอ้ ดีดสองหลัง หลังนู้นก็ดีด ดีดฟาว โอ้ หลังนี้ดีดฟาว หลังนี้ดีดได้ เดี๋ยวจัดการก่อนครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ นี่ได้มาตัวหนึ่ง บ่วงเราก็ รีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือดักต่อ แต่ตรงไหนเนาะ ตรงนี้ ที่เดิมนี่แหละ จากตรงนี้บ่ ตรงนี้ ตรงนี้ละมั้ง อืม หาที่ใหม่ๆ หาทางไม่เจอ ตรงนี้แหละ ที่เดิมนี่แหละ ตัวใหม่มาติด ไป เออ มันมันมัน ตรงนี้ เนี่ย หลังนี้ดีดฟาว อืม อืม ดีดฟาว มันโดนอะไรเนาะ ทำวงใหญ่แล้วมั้ง เดี๋ยวจัดการครับ เดี๋ยวทำใหม่ก่อน นะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาบ่วงตะเกียบ มาเสริมหน่อยเนาะ เสริมทับหน่อยเนาะ บ่วงตะเกียบมาเสริมทับ ยินเสียงมันร้องอยู่นี่ มันวิ่ง ทางมันเยอะ เราต้องดักไว้แถวนี้แหละ ดักไว้เยอะๆเลย ทางมันวิ่งมั่ว บ่วงตะเกียบมาเสริม มัวแต่ดักอยู่นี่นู่น มีโยกอยู่นั่น หลังนั้นเต้นอีกอะ <laughs> เนี่ยหลังเนี้ย มีโยกอีกครับนั่นนะ นี่ ต้นข้าวตรงนี้โยกเลย เดี๋ยวดักก่อน ทางวิ่งเนี้ยทางวิ่งเนี้ยวันเนี้ยโดนตัวนี้ ไปจัดการก่อนครับ ไปปลดแล้วครับ ปลดเสร็จแล้วเนาะ ตัวที่สอง นี่ ใสสวยๆเหมือนเดิม ดักที่เดิมแหละครับ เนี่ยอันนี้ที่เดิมเนาะ ดักเส้นทางนี้ เราก็ต้องดักฝั่งนี้ เปลี่ยนมาดักฝั่งนี้เนาะ ที่แคบ ที่แคบตรงนี้ เวลามันติดมันไม่ ไม่ตายครับ เอฟ ซี ทุกคน บ่วงเนี้ย บ่วงซิ่งดีดเนี่ย มันติดเอวมัน เดี๋ยวเสริมทับเลยเนาะ ทางมันวิ่งมาทางนี้ นี่มาทางนี้ เราต้องเอาเสริมด้วยตะเกียบเนี่ย บ่วงตะเกียบที่เราทำไว้ ติดกระเป๋ามา <coughs> ติดถุงมาด้วย พูดจนแมลงบินเข้าปากเลย ที่แคบๆอย่างนี้ ความสูงของบ่วง ก็หนึ่งหนึ่งเซนครับ เนี่ยหนึ่งเซนเท่านิ้วมือ ถือว่ามันเนาะไป หลังต่อไปไหนนู่นไปถึงนู่น ฝั่งทางนี้สิบหลังเนาะ ฝั่งทางโน้นสิบหลัง ทั้งหมดยี่สิบหลัง แล้ว เอาบ่วงตะเกียบมาเสริมอีก เอาเผื่อว่าจะได้ยามพรุ่งนี้เช้า จะติดหนูพุกไหมเนาะ เห็นหนูนาหนูท้องขาวเหรอ หลังนี้ โอ้โหยัง ทำบวงใหญ่เนาะ ใหญ่ไป เดี๋ยวลูดๆเข้าหน่อย เดี๋ยวมันจะ นี่ ลูดเข้าหน่อย ใหญ่ไปมันจะ โลดได้มันจะลูด ไปตามครับ เสียงแมงกะชอนเสียงดังสนั่นเลย เอามีดีดอีกแล้วครับนู่น มีดีดอีกแล้วจะเห็นตัวไหม เนี่ยเห็นเห็นได้ได้ได้ ได้ตัวครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้ ใสสวยเหมือนเดิม หลังนี้ และหลังนี้ล่ะติดกัน หลังนี้ไม่ได้เลยผ่านบ่วงผ่านบ่วงเนาะ บ่วงเรานอนเลยนู่น เดี๋ยวจัดการหนูตัวนี้ก่อนเนาะ นี่ครับ มาปลดเลยเสร็จแล้วครับ นี่ตัวที่สามเนาะ หำโป่งคือเก่า มันก็ดักแล้วดักไว้นี้ ทีแรกมันติดตรงนี้แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ เผื่อมันจะวิ่งมา อีกเนาะ มา ตัวที่สามใช่ไหมเนี่ย <laughs> สาม มีแต่หำโป่ง เดี๋ยวจัดการ อย่าไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเสริมบ่วงตะเกียบไว้ตรงนี้ก่อน หลังหนึ่งเนาะ เผื่อมันจะมาทางนี้ เสริมไปหน่อย เผื่อได้พรุ่งนี้เช้าจะได้มายามให้ดู วงเล็กๆหน่อยเนาะ จะวิ่งมาไหมเนี่ยทางนี้ ลองดูเนาะ เพราะว่าน้ำในนาฝั่งนี้เริ่มแห้งแล้ว โอ้โหข้างในนี่ ลืมลืมยามดูฝั่งนี้ ข้างในมันก็วิ่ง แต่ยังไม่มาเนาะรอยหนูพุก ไปตามครับ แมงกะชอนร้องดังสนั่น หนูทางนี้ยังไม่ออกมาวิ่งเลยเนาะ นี่ออกจากรูนี้ โอ้โหนี่ดีด ติดอยู่ครับนี่แต่ไม่เห็นตัว โอ้โหเดี๋ยวใส่ก่อนครับเดี๋ยวจะใส่สองสองชั้นเลยเนาะบ่วงตะเกียบเอาไว้นี่ ใส่สองชั้นไปเลย บ่วงซิ่งดีดไว้นี่ เดี๋ยวจัดการครับ ตักไว้แล้วครับบ่วงตะเกียบเอาไว้นี่ บ่วงซิ่งดีดเอาไว้นี่ สองชั้นเลย มีวิ่งอีกไหม รอยจระเข้มันวิ่งละมั้ง ไปเดี๋ยวฝั่งนู้นครับฝั่งนี้สุดแล้วเนาะ ฝั่งนู้นอีกสิบหลัง น่าจะหมานไหม เดี๋ยวคลิปจะยาวไป เสียงแต่แมงกะชอนร้อง แง่ <laughs> โอ้ได้มาสามตัวก็ภูมิใจแล้วนี่ ถุงเนี้ย ได้มาสามตัว ใส่สวยๆเลย ใส่กำลังงามปลาดุกกรอบ มันๆครับ ฝั่งทางนี้ก็ไม่มี ไม่มีดีดเลย นี่ดักติดติดกัน มีดีดนี่ มีดีดอยู่นี่ จะมีตัวไหมมีดีดนี่ โอ้มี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 ตัวครับ มีตัวอยู่นะ นั่นนั่นนั่นมีตัวอยู่ครับ อย่างนี้ยัง มีแต่หนูพวกนี้แหละตัวเล็กๆวิ่งมานี่ เนี่ย มีทางอยู่เนี่ย เดี๋ยวจัดการครับ นะครับ เสร็จแล้วเนาะ อืม ยังไม่ใหญ่ ดักไว้ที่นี้ใกล้ๆกันนะครับ หลังนี้ แล้วก็หลังนี้หลังนี้ ขวยมันอยู่ตรงนี้ จะมาหลังไหนพรุ่งนี้เช้า ตัวที่สี่แล้วครับ หลังต่อไป ต่อไป เนาะ หลังนี้ อ้าวอ้าวมีต้นข้าวโยกครับนี่หลังสุดท้ายนู่นนะ ดูหลังนี้ก่อน ผ่าน จะเป็นตู หนูเล็กหนูใหญ่ หนูเล็กหนูใหญ่ โอ้โหหนูเล็กอีกแล้ว จัดการครับ เรียบร้อยแล้วครับ ดักไว้ที่เดิมเนาะ อะไรคลิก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 นั้น โอ้โห เสียงหนูมันวิ่งเหรอ กลับเรามาถึงนี้ไหม โอ้โหมีทางครับเนี่ย นี่มีทาง ดูดักตรงนี้ละมั้ง นี่ เดี๋ยวจะย้ายตรงนั้นมาตรงนี้ นี่ทางสวยเลย สวยมันจะโดนไหม หญ้ามันรกก็เลยมันอันนั้น หาหาไม่เจอ เห็นมันโยกโยกอยู่แถวนี้เมื่อกี้ เสียง เสียงมันวิ่งออกจากรูมันไล่กัน น้ำมันเพิ่งแห้งไง น้ำเพิ่งจะลดแห้ง ไป หมดแล้วครับได้สรุปผลกันเลยเนาะ นู่น ประมาณห้าตัวแล้วมั้ง เท่าที่นับได้เนาะ ห้าหรือหกไม่รู้ ลืม <laughs> ไป ครับ สรุปผลเลยครับนี่ ได้มาห้าตัวเนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ ถือว่าหมานว่าเด็ดอยู่ครับ ติดตามคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะ มายามให้ดูเนาะ คลิปนี้ยาวไปแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ พรุ่งนี้จะติดหนูอะไรเนาะ วันนี้ติดหนูนาหนูท้องขาวแล้วครับตัวเล็กๆนี่ครับถือว่าสำเร็จอยู่เนาะ ถือว่าหมานอยู่เนาะ ตัวไม่ใหญ่แต่หมานได้ หมานครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ห้าหาง